สวัสดีครับพี่น้อง อันฟ้าอยากจะเล่าเรื่องไว้ฟังว่า เมื่อวานนี้อันฟ้าอายุครบ1เดือนแล้วนะครับ ต้องไปรับวัคซีนเข็มแรกที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม โอ้เข็มมันยาวเหมือนกันนะ หมอเขาก็จิ้มตรงขาตรงเนี้ยป๊าปี้เปิดให้ดูหน่อยสิ
ตรงไหนตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยจิ้มจึ๊กเข้าไปนะหนูบอกเลยนะหนูร้อง จากขึ้นมาหน่อยนึงนะ ผ่านไปประมาณแค่ 3-4 วิหนูก็นึกขึ้นได้ว่าอ้าว นี่มันแค่มดกัดนี่นา หนูก็เลยเงียบ คุณหมอก็บอกว่าอ้าวทำไมเงียบเร็วจังล่ะ หนูก็บอกคุณหมอว่าก็มันแค่มดกัดนี่นา มดกัดจะไปร้องดังให้เสียเวลาทำไม ในเมื่อมันก็แค่มด
จริงปะเนี่ยอันฟ้าพูดจริงปะเนี่ย
ป๊าปีเป็นคนจับมือหนูไม่ใช่เหรอจำไม่ได้เหรอ
อ๋อจำได้จำได้ก็จิ้มลงไปแล้วหนูร้องแอ๊ะขึ้นมาอย่างเงี้ย พี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ ว่าทำไมหนูก็เงียบเพราะปกติอะ เวลาหนูนะ หิวนมนะหนูร้องโคตรนานโคตรดังเลยอะ
ก็บอกแล้วเมื่อกี้มันแค่มดกัด
แล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างมีไข้ไหม
ไม่มีกับหมอบอกแล้วว่าเข็มเนี้ยไม่มีไข้
โอเคมันก็ดีแต่รู้สึกเมื่อคืนหนูจะกวนปะปีนะ
หนูคลี่ทีเดียว2ก๊อกติดไงมันก็เป็นธรรมดาไม่ใช่หรอที่จะต้องแบบว่า หิวไง
เออใช่เมื่อคืนหนูก็เลยโชกนมเนี่ยรัวเร็วทีเดียวเลย3 ขวดติดเลย
ก็มันต้องใช้พลังงานมันออกไปเยอะหนูต้องเติมเข้าไป
อ่าแล้วยังไงต่ออีก
นี่ยังมีเรื่องข้องกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
เดือนที่2อ่ะตอนเต็ม2เดือนอ่ะจะโดนทีเดียวอีก3เข็มวัคซีนน่ะ
แล้วยังไงหรอ
คุณหมอบอกว่าอาจจะมีไข้ได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอกอัลฟ่าก็เหมือนโดนมดกัด3 ตัว
หนูรู้สึกง่วงนอนแล้วนะเดี๋ยวจะขอหลับแป๊บนึงได้ไหม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะเนี่ยมันก็บ่ายแล้วอ่ะ
ก็แบบว่ามันง่วงนิดๆแล้วนะ ก็เอาว่าหนูนอนแล้วกัน
อันฟ้าอันฟ้า อันฟ้า
ไม่ไหวแล้วขอหลับก่อนเถอะนะ หนูขอหลับแล้วนะ แค่นี้แหละหลับฝันดี
ฝันดีเลยมันตอนเช้า
โอเคอรุณสวัสดิ์
ไม่ใช่
สายันสวัสดิ์
ไม่ใช่
บ่ายสวัสดิ์แค่นี้นะรักทุกคน
ป๊าปีกับหมามีก็รักอันฟ้านะลุงลุงป้าป้าไม่ยกก็รักอันฟ้านะ
พอเหอะพอเหอะหนูหลับแล้วแค่นี้แหละสวัสดี
สวัสดีครับ